สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไม่ได้มาทำละครสั้นหรืออะไรนะ เราจะมาพาทัวร์บ้านสายรุ้งที่เราสร้างเองกับมือแบบมือจริงๆนะ ดูไม่เชื่อดูเลย ดูดู ดูสร้างเองกับมือเลยจ้า นี่เราก็จะมาดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคนโหตรงนี้นะคะก็จะเป็น เออที่นั่งรับแขกอยู่ข้างนอก รับลมสบายๆนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นที่รับแขกอยู่ข้างในนะ ถ้าเกิดฝนตกก็มารับแขกตรงนี้ได้นะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วมีผ้ามงผ้าม่านด้วย แล้วก็จะมีประมาณเอออะไรนะ เออเราจะเป็นแบบมีตู้เย็นอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค ข้างบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ประมาณนี้เลย สวยมาก ข้างบนก็จะเป็นแบบเอออะไรนะ อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ <laughs> มันเรียกว่าเออ แบบบ้านสองชั้นไง อีกมันมันจะมีอีกแบบหนึ่งให้เรียกนะ อ่ะ เราก็สร้างได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ ชมตัวเองก็มีด้วย <laughs> โอเค นี่ก็จะเป็นบ้านแบบที่เราสร้างเองแบบเป็นเบี้ยวมาก บ้านเราดูดูดู <laughs> ก็คือสร้างเร็ว สร้างนาน สร้างอะไรนานมากเลย แล้วก็มาแอบดูใต้น้ำนิดหนึ่งนะคะ นี่ใต้น้ำก็จะมี เดี๋ยวเราขอมาเล่นเครื่องเล่นที่สนุกที่สุดในโลกนะคะทุกคน โอเคมา เครื่องเล่นที่แบบโคตรโคตรสนุกไง เออ นี่นะคะทุกคนทุกคนใส่เสื้อนี้เลยค่ะ อ่ะ เสื้อไหนอะ อ่ะ เสื้อที่มีอักษรย่อๆนี่ไงเสื้อนี้เลย แล้วทุกคนก็ไปเดี๋ยวขอ stop คลิปแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเรามาแล้ว นี่ ขอ stop อีก เราก็จะมาพัง พังบ้านนี้ก่อนนะคะ บ้านที่เราสร้างเองกับมือเลย นี่ พัง พังไป รู้สึกมันสนุกเนี่ย มันสนุกอะ เนี่ย มันกระเด็นกระดอยไปหมดแล้วดูสิทุกคน ดีนะเรา save ไปแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ save ก็คือ ขอร้องไห้ ก็คือสร้างโคตรโคตรโคตรนาน มาทุกคนดูสิ โอ้โห เตียงกระเด็นกระดอยไปหมดแล้วทุกคน มาดู โอเคต่อไปนะ บ้านของคนน่ารักมา มาดูกันนะคะว่าจะ เป็นยังไงนะบ้านของคนน่ารักของเรา นั่นไง บ้านของคนน่ารักของเราก็จะเป็นแบบนี้เออ ไปให้หมดเออออกไปให้หมดเลย คนบ้านหลังนี้มันแบบมันติดกาวแน่นอ่ะมันไม่ค่อยออกอ่ะ มันจะไม่สนุกนะบ้านหลังเนี้ยมันไม่สนุกเลยถึงเวลาบ้านสายรุ้งแล้วสินะ ไป โอเคไปกันเลยทุกคน มันมากเปิดเสียงนะ โอเคมาแล้วทุกคนมันจะสนุกแค่ไหนวะ มา อาหา เดี๋ยวก็พังแล้ว ยังไม่ทันทีเลยไม่ยังไม่ทันนาทีเลยก็พังแล้ว แป๊บเดียวเอง ดู พื้นม่วงไปหมดเลยโอ้ยพื้นม่วง เตียงเตียงนี้มันแน่นมาก โอ้ โอ้ทุกคน <laughs> แป๊บเดียวพังแล้วเหรอ ดูดิ แต่เฟอร์นิเจอร์ที่เหลือยังไม่พังเลยนะดู เฟอร์นิเจอร์มันแข็งแรง เออเฟอร์นิเจอร์มันโคตรแข็งแรงเลย เออ ดูสิ เฮ้ยดีๆสนุก ดู มาต่อไปบ้านหลังนี้นะ บ้านของคุณป้าขี้บ่นก็มา มาแล้วทุกคนไป บ้านของคุณป้าขี้บ่นก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะนี่ของขี้บ่นจริงๆก็จะเป็นเออนั่นน่ะอ่า เนี่ย แค่นี้เองไม่มีอะไรมากเลย ต่อไปมันก็จะมาที่ ร้าน ร้านไก่ แล้วก็จะมาที่ เงินตรงนี้นะอ่าเฮ้ย สนุกอ่ะ ดู นี่ นี่แน่ อย่าไปฟ้องตำรวจนะ อย่าไปเลย ฉันไม่ให้ไป ไปสิตำรวจมันไม่อยู่แล้ว แล้วก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย ไปปุ๊บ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 ไปเลยเชื่อ ชี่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  เอออลิสเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้นะอลิสโอ้ย ดูสิ นี่ เธอจะทำร้ายคนแบบนี้มันไม่ได้นะ โอ้โห เครื่องเล่นนี้น่ากลัวนะเธอ ระวัง ลวงเสียวก้นด้วยล่ะ ไปแล้วทุกคน